วันนี้นะคะฟุกก็มีเมนูหมูกรอบนะคะที่จะเอามาให้คุณทุกท่านนะคะได้รับชมแล้วก็ลองทำไปพร้อมๆกันนะคะบอกเลยว่าสูตรของเราทำง่ายมากนะคะขั้นตอนไม่เยอะนะคะและก็ที่สำคัญนะสูตรนี้นะคะไม่ต้องต้มนะคะแล้วก็ไม่ต้องจิ้มหมูด้วยนะคะเราก็จะได้หมูกรอบๆแบบนี้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงละกันนะคะ เนี่ยลูกค้า ความกรอบนะคะบอกเลยว่ากรอบมากๆนะฮะอ่ะวิธีทำทำยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับและนี่นะครับคือวัตถุดิบนะคะที่เราจะนำมาทำหมูกรอบนะคะโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะก็จะมีเนื้อหมูนะคะเป็นหมูสามชั้นหนึ่งกิโลนะครับน้ำส้มสายชูนะครับแล้วก็เกลือครับผมวิธีการขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาบั้งนะคะตัวหมูสามชั้นนะคะเป็นซี่เป็นซี่ก่อนนะครับเพื่อจะได้ความสวยงามด้วยแล้วก็สุกเร็วด้วยนะครับ แล้วก็ต้องไม่ต้องกรีดลึกมากนะคะเอาถึงแค่ชั้นไขมันก็พอนะครับ อ่ะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาโรยเกลือนะครับให้ทั่วเลยนะฮะ อ่ะ นะครับแล้วก็ตามร่องตามอะไรอย่างนี้เราก็ทาลงไปได้เลยนะครับนะครับแล้วก็พลิกมาอีกด้านนะฮะใส่ด้านเนื้อด้วยนะครับ เพื่อความเข้มข้นนะฮะ นะครับอ่ะทาให้ทั่วๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมเอาไปแช่น้ำส้มสายชูกันนะครับหลังจากที่เราบั้งนะคะเนื้อหมูเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรานะคะเอาไปแช่นะคะน้ำส้มสายชูกันนะคะเพื่อที่ว่าจะทำให้หนังหมูนะคะขาวแล้วก็กรอบมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเริ่มแรกเลยนะคะเราใช้น้ำส้มสายชูนะครับเทลงไปก่อน อ่า หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาหนังหมูเอ้ยเอาหมูนะคะสามชั้นนะคะเอาด้านหนังนะคะลงไปแช่นะครับได้เลยขั้นตอนนี้นะคะจะใช้เวลาแช่นะคะตัวหนังหมูเนี่ยประมาณสิบนาทีนะ อ่ะส่วนปริมาณนะคะปริมาณน้ำส้มสายชูเนาะเราก็กะเอาว่าให้แช่นะคะถึงชั้นแบบไขมันของหมูนะครับหลังจากนั้นเราก็แช่ทิ้งไว้นะคะประมาณสิบนาทีครับผม นี่ อ่ะและขั้นตอนต่อไปของเรานะครับคือการเอาเนื้อหมูนะคะที่เราได้ทำการแช่น้ำส้มสายชูไว้เมื่อสักครู่นะฮะ มาซับนะฮะเอาตัวน้ำส้มสายชูออกนะคะเพื่อที่ให้เนื้อหมูเนี่ยแห้งที่สุดนะฮะอ่ะเห็นไหมหนังหมูที่เราแช่ไว้เมื่อกี้ก็จะมีความขาวชมพูมากๆเลยนะครับแล้วก็ซับได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็นำเนื้อหมูนะครับมาเรียงในหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยนะครับรอบนี้นะคะเราจะเอาด้านหนังขึ้นก่อนนะครับผมรอบแรกนะคะเราจะใช้อุณหภูมิประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย องศานะคะเป็นเวลานะคะยี่สิบนาทีเพื่อทำการรีดเอาความชื้นออกนะครับผม หลังจากนั้นนะคะเราก็พลิกนะคะกลับด้านตัวเนื้อหมูเนาะเอาฝั่งเนื้อขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำการอบต่อเนาะนะคะอบรอบที่สองนะครับเราจะใช้อุณหภูมิสองร้อยองศานะคะเป็นเวลายี่สิบห้านาทีนะครับขออภัยนะครับเป็นเวลาสิบห้านาทีเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเอาด้านเนื้อให้สุกกันนะครับ อ่านะครับอ่ะและก็อบรอบสุดท้ายนะครับเราจะเอาด้านหนังขึ้นนะกลับด้านหนังขึ้นเลยนะครับ อ่า นี่นะฮะตัวหมูเราก็สุกแล้วเนาะเหลือแค่ทำให้หนังกรอบนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะใช้อุณหภูมิสองร้อยองศาเหมือนเดิมนะครับเป็นเวลาสิบห้านาทีเหมือนกันนะครับเพื่อทำให้หนังกรอบนะ อ่ะและนี่นะครับคือหมูกรอบนะคะโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะฮะสูตรนี้ทำง่ายมากใครที่สนใจอยากจะลองไปทำบ้างนะคะสามารถเอาสูตรที่เรานะคะไปใช้ได้เลยนะครับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือกันนะครับใส่ หมูกรอบ เกลือนะครับ